นี่นะฮะอะไรนะ
กองละครหรือเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
วันนี้ให้ดู Kacha
อ๋ อ มาสิมาสิ
ใช่แล้วค่ะนะฮะใครที่ติดตามน้อง
อืม
Kacha แฟนคลับหลายคนแฟนคลับที่นี่ก็มีนะ
ง่ายเยอะเขาหลอกไง
ที่ TVPool ก็ถามว่าปักกี้วันนี้มีอะไรมาแจกเหรอแล้วก็งงแจกอะไร
อืม
รายการ Behind ที วี ไงน้อง Kacha อ๋อไม่ได้แจกวันนี้มีสกู๊ปที่ไปเก็บที่น้องเขาได้รับรางวัล
อ่า อ๋อ เออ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 
อืม
มาให้ดูกัน
ไปดูกันไหม
มาเลยดีกว่า
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับ Kacha แล้ว
ใช่แล้วนะฮะวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าเลิกดีแล้วนะฮะก็มาบุกถึงบ้านน้อง Kacha เลยนะฮะว่า
เข้าคำถามแรกเตรียมคำถามมาเด็ด
ใช่แล้วแต่นอกจากที่เราจะเตรียมนะฮะยังมีห้าคำถามจากทางบ้านด้วยแฟนคลับนะฮะ
Mister Lover,
จากตอนปกติที่เป็น Kacha คนปกติแต่ตอนนี้กลับกลายเป็น Kacha AF8
ครับ
นะฮะเป็นคนของประชาชน
ครับ
ไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ต่างว่าต่างไหมก็รู้สึกต่างมากเพราะว่าภาพอย่างเงี้ยมีคนมาสัมภาษณ์เราได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆมีคนมาตามเราเป็นหลายร้อยคนฝันกลางวันไว้ครับมาจริงๆปั๊บมันก็มีบางอย่างที่แบบเหมือนกับที่เราคิดไว้แล้วก็บางอย่างก็ไม่เหมือนที่เราคิดไว้ที่เราเหมือนคือเราได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีสมใจแล้วมีคนมาฟังเราร้องเพลงมีคนมาคอมเมนต์เรามีคนคอยสนับสนุนเราแต่ที่ไม่เหมือนอย่างที่คิดไว้มันมีหลายๆอย่างที่แบบท้าทายเรามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันก็จะมีปัญหาหรือจะมีโจทย์ใหม่ๆให้มาท้าทายเราให้เราแก้ไข
อือฮึ ฝัน อืม อืม บอกว่า AF8 นี้ไม่ได้ขึ้นแค่ครั้งเดียวนะ
ใช่ครับสามครั้งหก
เจ็ด
เออ
เจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
ไม่มีความท้อถอยเองบ้างไหมคะ
ถามว่าท้อไหมก็มีท้อบ้างแหละครับแต่หวังอะไรสักอย่างหนึ่งไว้มากๆแล้วไม่ได้
อือฮึ
มีผิดหวังบ้างในใจหรือในหัวมันก็ยังเห็นภาพเราเราต้องขึ้นไปบนนั้นได้เราเชื่อแล้วก็อาจจะท้อแค่สี่ห้าวันหลังจากนั้นเราก็กลับไปซ้อมต่อกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องต่อ
อืม
ก่อนหน้านู้นนะ
เออ
Kacha เป็นคนที่แฟนคลับแน่นมากแฟนคลับแบบเยอะมาก
ครับแค่แค่
ได้สิกันจะโหวต เอส เอ็ม เอส มาขนาดนี้
ใช่ไหม
ก็รู้สึกยังไงก็ดีใจครับเพราะว่าถามว่าเราเคยคิดไหมว่าเราจะมีคนมาติดตามหรือคอยให้กำลังใจคอยดูผลงานเราเยอะขนาดนี้
อืม
ก็ไม่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยเคยคิดแค่ว่าเอ้ยเรามีเพลงเรามีผลงานของตัวเองละคิดไว้แค่นั้นแต่นี่เหมือนแบบ มีแบบพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่
อืม
ให้กับ Kacha มา
ค่ะ
Lover, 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 mm. Now Mister Lover, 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 girl.
อ่ะมาเข้าคำถามที่สองเลยละกันให้พูดถึงกระแสเพลงของตัวเองบ้างเพลงไม่เคยแพ้แล้วก็มาต่อที่เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็น
ครับ ครับ ครับเป็นซิงเกิลแรกเป็นซิงเกิลเดี่ยว
เป็นซิงเกิลแต่อัลบั้มของเดอะสตาร์
No,
ใช่
แปดโอ้เดอะสตาร์
no.
ใช่
แปดโอ้ AF8
ครับ AF8 ก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของ Kacha ใช่ไหมครับมีหลายๆคนร้องเพลงได้
แต่ชอบเพลงอันเนี้ยเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นน่ะ
คนชอบ music มาก เออเนี่ย
ครับ
เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น โอ้
ตัวก่อนคือเพื่อนๆใส่
เออ
เพื่อนๆในใน
เพื่อนเพื่อน
เอ เอฟเออ
เพื่อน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 
The Star The Star The เอ เอฟแปด
เพื่อนที่
คุณหนูก็ไป The Star
เพื่อน เพื่อนที่ เอเอฟ แปดเอาไปเลย
เพื่อนเพื่อนที่มหาลัยด้วยสงสัยฉากร้องไห้ร้องจริงเปล่าน้ำตาเทียมเปล่าใช้เวลานานมากนะกว่าจะเอาน้ำตาจริงๆออกมาได้
คิดถึงเรื่องอะไรตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมพยายามบิวให้แบบตัวเองเศร้าลองนึกถึงแบบเรื่องที่เราเสียใจ
อกหักคราวที่แล้วเอ
ก็อาจจะมีบ้างเออ
อ
ตอนถ่าย เอ็ม วี คือรอบแรกเขาจะเก็บภาพกว้างๆไว้เฉยแล้วก็ร้องไห้มาละพุ่งกับเขาถามร้องไห้ทำไมยังไม่ได้เก็บหน้าแคบเลยพอมาเก็บหน้าแคบร้องไม่ออก
อ๋อ เราไม่ออก กระแสตอบรับเป็นไง
สำหรับผมก็รู้สึกดีมากเพราะว่ามีหลายๆที่ติดชาร์ตครับก็รู้สึกดีใจแล้วที่คนแบบเวลาอยากฟังเพลงก็มีเพลงเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็โอเค
เพลงส่วนตัวนี่คือที่จริงแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะ
Kacha ชอบเพลงแนวไหนครับ
ใช่แนวที่เราร้องที่ปล่อยซิงเกิลออกไปหรือเปล่า
คล้ายๆกันครับปกติอาจจะเป็นฟังพวกอ่า easy listening
อืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่
รู้จักไหม
ที่ฟังไม่เข้าใจ
เพลงความชิล
สบายสบาย
Mister Bombastic. Mister Lover, Lover.
พูดถึงในเรื่องของบ้านร้างคืออะไรอ่ะพี่
ไม่พูดถึงเรื่องในบ้านบ้าง
ในบ้าน
บ้านบ้างมันคืออ๋อแต่ว่าอะไร
ในบ้าน
Kacha ไปบุกบ้านผีสิงเหรอ
เออ
พูดถึงในบ้านนี่เอ
ในบ้านเอ
เอฟแปด
เอแปดก็พูดถึงเรื่องในบ้านว่ามีฉายาเป็น
อืม
Kacha หน้าเดียว
อ่า
ทำไมถึงได้ฉายาอันนี้มาที่อยู่ในบ้าน
อืม
เอาอย่างง่ายๆคือ Kacha เป็นคนพูดไม่เก่งที่อายเข้าไปคุยกับคนอื่นก่อนนี่มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกตัวเองเขินๆ
อืม
เข้าไปในบ้านเราได้คุยอะไรกับคนอื่นบ้างไหมอะ
ก็แรกๆอาจจะคุยไม่ทันเพื่อนเพราะมียี่สิบสี่คน
อืม
แค่ฉายาหน้าเดียวเหมือนจะเป็นเหวยๆเป็นคนตั้งให้
อื
เออ
ม
ผมก็ได้ฉายานั้นมาเรื่อยๆจนติดบ้าน
อ่ะ ตอนนี้ก็ยังหน้าเดียวอยู่
No. แต่ผมมีหน้าเยอะขึ้น
หน้าเดียวอยู่
อืมแต่เขาบอกว่าเล่นดนตรีได้หมดนี่เล่นอะไรได้บ้าง
จริงก็ไม่เชิงเล่นได้หมดหรอกครับ
ในบ้านมีอะไรบ้าง
ก็มีมีกลอง
อ่ะ
มีเบสมีกีตาร์
อืม อืม
มีคีย์บอร์ด
อืม
ส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้น basic
ได้ได้หมดนะ
เล่นได้ทั้งหมดนั้นเลย
ถามว่าเล่นได้หมดไหมเล่นได้นะแต่มันไม่ได้แบบเก่งนะครับ
ถ้าคือว่าภาษาบ้านคือไปวัดไปวาได้
ใช่บ้านตัวเองมีแบบมันก็ควรจะแบบ ลองจับทุกชิ้นดู
เอ อ
Mister Bombastic.
มีทั้งหมดสามตอนด้วยกันอันนี้คือตอนแรก
นี่ตอนแรก เรา
นะฮะ อันนี้คือตอนแรกเดี๋ยวตอนที่สองอาจจะเป็นวันอาทิตย์
อืมทยอยมา
หรือว่าวันจันทร์ก็แล้วแต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
อืม จ้ะ โอ้โหงี้แฟนคลับของชากีตายเลยไม่ไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่นะครับ
นั่งเฝ้าแล้ว
ขนาดวันที่ไปสัมภาษณ์ Kacha ที่บ้านน่ะ
มีแฟนคลับไปเหรอ
เขาคุณป้าเขาโพสต์ในอะไรนะ อะไรไม่รู้อ่ะคนเข้ามานี่เต็มเลยเขาบอก
หรอโพสต์ขึ้นให้ดูว่าเรามาอืมแล้วทำไมอ่ะ
อืม ใช่เรามาอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะ
อืม